วันนี้เลยไม่ทราบว่าจะไปปีใหม่ตรงไหนไอ้เรานะ วันนี้ไม่ทราบว่า จะไปปีใหม่ตรงไหนละวันนี้ ถ้าปีใหม่อยู่ในวัดนี้มัน เหมือนว่าจะระเบิดคนแน่น อยู่ไม่ได้โดดหนี เราไปที่ไหนเราไปคนเดียวเรา นี่โลกไม่เชื่อนะ เราเชื่อคนเดียวก็พอแล้ว ไม่ต้องหาที่ไหนมาเป็นสักขีพยาน อยู่ในหัวใจเราอันเดียวนี่ครอบไปหมด ไม่มีอะไรจะมาให้ทำให้เอ็นให้เอียงเลย นั่นละธรรมกับใจเป็นอันเดียวกัน <coughs> คือท่านทั้งหลายจำเอาไว้ ถ้าอาศัยอันอื่นคว้านั้นหลุดนี่คว้านี้หลุดนั้น หลุดไม้หลุดมือหลุดตลอดเวลา <coughs> ถ้าคว้าธรรมแล้วติดปั๊บติดปั๊บ พอคว้าธรรมได้เต็มที่แล้วกงแน่วเลย นั่นละธรรม โลกทั้งหลายจึงยอมกราบธรรม ไม่มีอะไรจะเหนือธรรมไปได้แล้วนะ เราเข้ามาสัมผัสใจมากน้อยจะรู้สึกเป็นความสงบร่มเย็น <coughs> นี่แหละท่านว่าธรรมธรรม พอเข้าสัมผัสใจมากน้อยสำหรับผู้มีความรักใคร่ ใกล้ชิดต่อธรรม มีมากน้อยเพียงไรจิตใจจะรู้สึกร่มเย็นร่มเย็น <coughs> เป็นลำดับลำดาไป <coughs> นี่วันนี้พูดเสียเป็นงานปีใหม่ ดูว่าคำนี้จะไม่เคยพูดให้ท่านทั้งหลายฟัง แล้วเราพูดแล้วใครจะ มาหาว่าเราโอ้เราอวด ไปฟ้องเราให้เป็นสังฆาปราชิกดังที่เขาฟ้องอยู่ในกรุงเทพ ว่าหลวงตาบัว อวดอุตริมนุสธรรม จะฟ้องเป็นปาราชิกก็งั้น เราก็บอกให้เขายกโคตรมาเลยบอก โคตรหลวงตาบัวก็มีแล้ว เอาโคตรต่อโคตรซัดกันเลยนะว่า ให้มา ที่ว่ามาฟ้องหลวงตาบัวว่าอวดอุตริมนุสธรรมธรรมใดที่หลวงตาบัวสอนออกไปนี้เป็นความผิดจากหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเรียกว่าอุตริ แล้วผู้ที่ว่ามาอุตริได้ทำเลิศจากกว่าพระพุทธเจ้า ข้อไหนใดให้มาโต้กันเราบอก ที่เขาว่าเราอวดอุตริมนุสธรรม เขาได้ทำนอกโลกมาจากไหน เหนือศาสดามาจากไหนเขาจึงจะมาค้านธรรมะของศาสดา ที่เราปฏิบัติมาเต็มเม็ดเต็มหน่วย จนกระทั่งเต็มหัวใจทำกับใจเป็นอันเดียวกันแล้ว แล้วก็ประกาศความดีงามขึ้นมาเพราะความดีนี่ใครก็หาด้วยกันทุกคน ทำไมจะพูดไม่ได้ พระพุทธเจ้าทรงแสวงหาความดีมาตั้งแต่สร้างพระโพธิญาณมาเฉพาะองค์ศาสดาของเรานี้เป็นสี่อสงไขยแสนมากับ อสงไขยแปลว่านับไม่ได้ถึงสี่หน จะเป็นเหมือนกับว่าล้านเนี่ย ไปถึงล้านแล้วก็หยุดสักหนหนึ่งแล้วนับใหม่ไปถึงล้าน ถึงล้านว่าสี่อสงไขย แถมเข้าไปอีกมหากัปนู่นนะ แต่ละพระองค์คือพระ มีพระพุทธเจ้ามีสามประเภท ประเภทหนึ่งทรงสร้างพระบารมีมาเป็นพระพุทธเจ้า16อสงไขยแสนมหากัป นี้เป็นพระพุทธเจ้าที่ทรงลื้อขนสัตว์ได้มากที่สุด ทีเดียวนะ อันที่สอง 8อสงไขยแสนมหากัปนี่รองกันลงมา เป็นพระพุทธเจ้า ทรงลื้อถอนขนสัตว์โลก ให้พ้นจาก กองทุกข์รองพระพุทธเจ้า องค์16อสงไขยลงมา พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้8อสงไขยโอ4อสงไขยแสนมหากัป สอนโลกมาตลอดเวลานี้ ถึงเพียง8 4อสงไขยก็ตาม แต่เราก็ยังไม่เคยสามารถที่จะปฏิบัติตามอรรถธรรมของพระพุทธเจ้าได้ พอเป็นสิริมงคลแก่เราบ้าง มีแต่ความเหลวแหลกแหวกแนวเต็มหัวใจ เราจึงควรพิจารณาเรา นี่เราพูดถึงเรื่องว่าอะไรตะกี้นี้ว่ายังไม่เคยพูด แล้วก็จะพูดซะบ้างก็เลยลืมไปแล้วแหละ มันเป็นอย่างนั้นนะ ธรรมประเภทที่ว่านี้นั่นนะ เป็นประเภทที่โลกมองไม่เห็น สำหรับเราเองมองครอบโลกธาตุในหัวใจดวงนี้ ตั้งแต่ปฏิบัติมา เริ่มบวชปี 2477 เรียนหนังสืออยู่7 ปี แล้วก็ออก7 ปีคือว่าสอบมหาได้7 ปีพรรษา7จากนั้นก็เข้า ป่า ขึ้นเวที โดยอาศัยโรงงานใหญ่คือพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเปิดทางแห่งมรรคผลนิพพานให้อย่างกว้างขวางลึกซึ้งหายสงสัย ตั้งแต่บัดนั้นมาธรรมเหล่านี้เข้าถึงใจหมด แล้วก็ฟัดกับกิเลสอย่างไม่รู้จักเป็นจักตายตลอดมา ความทุกข์ใน ชีวิตของเรานี้ ความทุกข์ในความเป็นฆราวาสความทุกข์ในความเป็นพระ ไม่มีความทุกข์ใดที่จะหนักมากยิ่งกว่าความทุกข์ฆ่ากิเลส อันนี้เอาถึงขั้นจะสลบสลายจะสลบสลายเรื่อยมา นี่ผลที่ได้มาก็ปรากฏว่า จิตนี้ครอบโลกธาตุแล้ว เป็นเวลา 56-57 ปี ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 2493 เวลา5 ทุ่มพอดี บนหลังเขาวัดดอยธรรมเจดีย์ <coughs> นี่ที่เรียกว่าเราสร้างบารมีก็เรียกว่าเต็มภูมิ ฟาดกิเลสขาดสะบั้นลงไปประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่มบนหลังเขาวัดดอยธรรมเจดีย์ จากนั้นมาแล้วก็ ภูมิเรามีเท่าไหร่ก็สอนโลกดังที่พี่น้องทั้งหลายได้ยินได้ฟังเรื่อยมาธรรมะที่เราสอนเดี๋ยวนี้จากทั่วประเทศไทยแล้วนะ ออกทางวิทยุกระจายเสียงตั้ง100 กว่าแห่งแล้ว นี่คือผลแห่งการปฏิบัติเอาเป็นเอาตายเข้าว่า เราหายสงสัยใครจะเชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ตามความเชื่อและไม่เชื่อ เหล่านั้นเป็นคนมีกิเลส หัวใจเราไม่มีกิเลสใครจะเชื่อไม่เชื่อไม่ขึ้นอยู่กับใคร ดังหัวใจพระพุทธเจ้าหัวใจพระอรหันต์เป็นหัวใจที่สิ้นกิเลสเลิศโลกไปแล้วใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่มีปัญหาอะไรที่จะไปทำความบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าสาวกให้โยกคลอนนั้นเป็นไปไม่ได้เลย นี่ความบริสุทธิ์ของเราที่ <coughs> บำเพ็ญมาเต็มกำลังความสามารถ ก็ประกาศก้องขึ้นในวันที่ 15 พฤษภาคม 2492 ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เราจึงไม่หาอะไร ในโลกอันนี้ไม่หาอะไรอีกแล้วหมด หาธรรมอย่างเดียวธรรมกับใจเป็นอันเดียวกันแล้วสว่างจ้าครอบโลกธาตุธรรมนี้ไม่มีคำว่าอิริยาบถ คือการเปลี่ยน เคลื่อนไหวร่างกายของเราพายืนพาเดินพาหลับพานอนธรรมชาติอันนี้สว่างจ้าตลอดนอนก็สว่างจ้ายืนสว่างจ้าเดินสว่างจ้าตลอดเวลาตั้งแต่บัดนั้นมา เราได้นำธรรมะเหล่านี้มาสอนบรรดาพี่น้องทั้งหลายเต็มกำลังความสามารถ เป็นเวลา 56-57 ปีนี้แล้ว <coughs> เพราะฉะนั้นควรที่พี่น้องทั้งหลายจะ ฟังเอานำเอาอรรถเอาธรรมนี้ไปเป็นคติเครื่องเตือนใจตนเองแม้จะไม่ได้เต็มภูมิตามความปรารถนาแต่ได้แบบลูกศิษย์มีครูสอนก็ยังดี นี่วันนี้ก็เป็นวันปีใหม่ เราผู้รับปีใหม่ก็คือคนคนเก่า เคยทำความ <coughs> ไม่ดีไม่งามมาจากไหนในคนเก่าคนนี้นะ ที่นี่เป็นปีใหม่เปลี่ยนแปลงเสียใหม่บ้างนะ อะไรที่ไม่ดีไม่งามให้เปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ขึ้นมาจากคนชั่วเป็นคนดีเป็นคนมีศีลมีธรรมมีจิตใจงามสง่าผ่าเผยสงบร่มเย็น จะสมว่าขึ้นปีใหม่เราเป็นคนใหม่ขึ้นมาจากความมัวหมองทั้งหลายกลายเป็นความ <coughs> สงบร่มเย็นเป็นความสุขความเจริญภายในใจนี่จะสมชื่อสมนามว่าเรา รับปีใหม่วันนี้เป็นวันปีใหม่ปรากฏขึ้นมาแล้วให้เราเปลี่ยนแปลงเสียใหม่อะไรที่ไม่ดีให้เปลี่ยนแปลงเสียตั้งแต่บัดนี้ต่อไป ถ้าไม่เช่นนั้นก็จะตายจมอยู่นี่กองกันอยู่นี่ตลอดไปอันมืดกับแจ้งไม่มีปัญหาอะไรเขาเคยมีมาตั้งกับตั้งกันแล้วมืดกับแจ้งแต่ตัวเราเองเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ร้อยสันพันคมนะ ออกจากมนุษย์นี่ถ้าได้ทำความชั่วช้าละโมงมากโดดลงนรกเขาไปสวรรค์นิพพานกันมากน้อยเพียงไรไม่สนใจโดดลงนรกหลุมใหญ่ๆโตๆเรียกว่าอเวจีมหานรก โดยไม่ต้องฟังเสียงใครเพราะอำนาจแห่งกรรมใส่ลงไปทีเดียวตูมเลย อย่างนี้มีมากต่อมากจึงขอให้พี่น้องหลายให้ฟังให้ดีนะคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ท่านเรียกว่าเอกนามจริง หนึ่งไม่มีสอง นี่แหละคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จะสอนแบบเดียวกันหมด เพราะอะไรเพราะ เอกนามจริงพระญาณอย่างทราบ ในเหตุการณ์ทั้งหลาย ลึกตื้นยาวละเอียด เต็มกำลังความสามารถของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทรงทำนายอะไรแล้วไม่มีผิด กงแน่วกงแน่วจึงเรียกว่าเอกนามจริง หนึ่งไม่มีสอง คำว่าอย่างไรแล้วถูกต้อง ธรรมก็เป็นสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วทุกอย่าง ควรที่เราชาวพุทธจะนำเข้ามาประพฤติปฏิบัติตนเอง ถึงจะยากลำบากลำบนก็ให้คิดถึงพระพุทธเจ้าผู้สร้างบารมีมา หนักขนาดไหนนานขนาดไหน16อสงไขยบ้าง8อสงไขยบ้าง4อสงไขยบ้างหนักมากยิ่งกว่าเราขนาดไหน ไอ้เราที่จะแบกหามตัวเองไปด้วยความดีทั้งหลายเต็มกำลังความสามารถของเราทำไมจะทำไม่ได้ เราเทียบท่านสิ พระพุทธเจ้าของเราองค์ปัจจุบันนี้ก็4อสงไขยเวลาจะได้ตรัสรู้ก็ทรงสลบถึง3หน ถ้าไม่ฟื้นก็ตายนั่นหนักไหมพิจารณาสิสาวกทั้งหลายก็เหมือนกันทำความภาคความเพียรตาแตกก็มีไม่ยอมหลับยอมนอน ฝ่าเท้าแตกก็มีเดินจงกรมไม่มีเวลาวันหยุดยั้ง นี่ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นกองทุกข์ทั้งนั้นควรจะนำมาเป็นคติเครื่องเตือนใจพวกเราบ้างอย่ามีแต่ความสนุกสนานลื่นเริงไปกับวันคืนปีเดือนซึ่งเป็นมืดกับแจ้งนี้เพียงเท่านั้นไม่เห็นเกิดประโยชน์อะไร ผู้ที่จะรับเคราะห์รับกรรมรับดีรับชั่วเป็นเราไม่ใช่มืดกับแจ้งปีใหม่ปีเก่าเป็นผู้มารับเคราะห์รับกรรมนะเราเป็นผู้รับเคราะห์รับกรรมเองดีชั่วเป็นของเรา ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาให้เราพิจารณาแก้ไขดัดแปลงตนเองจะเป็นคนดีตลอดไป พากันตั้งอกตั้งใจ ให้เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าไม่มีสองเอกนามจริง พยานอย่างทราบ ไม่มีสองพระวาจาที่รับสั่งหรือสอนโลกทั้งหลายนั้นก็ไม่มีสอง กงแน่ว่าบาปมี บุญมีจริงๆนรกสวรรค์เปรต ผีประเภทต่างๆมีตามนั้นไม่ผิดพลาดเลยสวรรค์มีนิพพานมีพรหมโลกมีนิพพานมีนรกอเวจีมีตามนั้นด้วยพระญาณอย่างทราบทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เราเป็นพวกตาบอด <coughs> หูหนวกก็ให้คืบคลานไปตามผู้หูดีตาดี ท่านว่าอย่างไงก็ให้เดินตามท่านไปจะไม่ตกเหวตกหลุมตกบ่อ ด้วยอำนาจทิฏฐิของตนว่าเป็นคนเก่งคนเก่งแล้วรับอันตรายก็คือคนเก่งตาบอดนั่นแหละ พระพุทธเจ้าพระสาวกทั้งหลายถ้าไม่ใช่คนตาบอดควรจะยึดท่านเป็นหลักเป็นเกณฑ์ แก่พวกเราทั้งหลายไม่มากก็ขอให้ได้ในนามว่าลูกศิษย์มีครูสอนไม่เตลิดเปิดเปิงไม่ฟังเสียงใครอย่างนั้นใช่ไม่ได้ พากันนำไปประพฤติปฏิบัตินะ เราก็สอนโลกมานี่ก็นานเป็นเวลา56 57 ปี ตั้งแต่เรื่องภาระทั้งหลายที่เสียดแทงในหัวใจก็คือกิเลส หนักมากที่สุดคือกิเลสที่เสียดแทงหัวใจพอถอดถอนหัวหนามใหญ่นี้ออกจากใจแล้วใจนี้ เวิ้งว้าง โลกนี้เป็นโลกสุญญโตโลกัง คือว่างไปหมด ที่ไม่ว่างเป็นก้างขวางคอคืออะไรก็คือกิเลสเท่านั้นพอกิเลสจึงเป็นก้างขวางคอถอนถูกถอนออกจากหัวใจหมดแล้วใจนี่โล่งไปหมดทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนและเที่ยงตลอดเวลา โดยไม่ต้องไปถามใครว่านิพพานเที่ยงหรือไม่เที่ยงให้ถามดูหัวใจ ที่กิเลสตัวอนิจจังทุกขังอนัตตาปิ้นป้อนหลอกลวงขาดสะบั้นไปจากใจและนิพพานเที่ยงขึ้นมาเอง นี่อยู่ในหัวใจไม่ต้องไปถามใคร เราสอนโลกนี้เต็มกำลังความสามารถแล้วก็หนึ่งไม่มีสองอีกเหมือนกัน ถ้าลงในว่าตรงไหนแล้วไม่ผิด ทราบทุกสิ่งทุกอย่างเต็มหัวใจแล้วจึงสอนไม่ใช่ว่าจะหลอกลวงโลกต้มตุ๋นโลกอย่างนั้นไม่มีในหัวใจของเรา เราสอนด้วยความเต็มอกเต็มใจใครจะเอาได้มากน้อยก็เต็มกำลังความวาสนาของตนของตนจึงขอให้พี่น้องทั้งหลายยึดหลักนี้ไป เป็นที่ระลึกของปีใหม่ในปีนี้ปฏิบัติตนไปชนปีก็ปีใหม่อีกปฏิบัติความดีเพิ่มก็อีกก็สูงส่งสูงส่งสุดท้ายถึงนิพพานได้เหมือนพระพุทธเจ้า และสาวกทั้งหลายเมื่อบารมีเต็มหัวใจแล้วถึงนิพพานได้ด้วยกันนั่นแหละ นอกจากก็นอนหลับทับสิทธิ์ตายกองกันอยู่ไม่สนใจ ตื่นวันตื่นคืนตื่นปีตื่นเดือนคว้านั่นคว้านี้อันไหนก็ว่าดีอันไหนก็ว่าดีคว้าแล้วคว้ามาแล้วหลุดมือหลุดไม้หลุดไปหมด ส่วนความดีไม่คว้าที่จะไม่หลุดมือนั้นไม่คว้ามันจะมีแต่หวยคว้าหลุดไม้หลุดมือมีสุขนิดหน่อยมีทุกข์เท่าภูเขาภูเขาเต็มหัวใจทุกคนจึงขอให้ยึดหลักธรรมเป็นหลักใจเราจะมีความสงบร่มเย็น ต่อไปด้วยกันนะวันนี้ก็พูดเพียงเท่านี้แล้วเป็นที่ระลึกของปีใหม่ให้ท่านทั้งหลายยึดไว้เป็นหลักเป็นเกณฑ์